วันนี้ฟ้าไล่หนูเหรอ
ไม่ใส่ไม่ดีเลยไม่ใส่ไม่เดียวค่ะ
หรอเขาไล่หนูยังไงคะ
นี่แหละนี่แหละไปเลยไปเลยค่ะ
หรอคะแล้วหนูตอบเขาไปว่าไงคะ
ใช่ เฮ้ยยายอะไรเนี่ย
อืมแล้วหนูตอบไปว่าไงอีกคะ
เงินก็ไม่ไปแล้วของเงินก็ไปซื้อ แล้วชุดก็ไม่ซื้อให้
อืม หรอคะ
ใช่ค่ะไม่ใส่ไม่ดีมาก
อืม แล้วเขาไล่หนูยังไงอะคะ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องมายุ่งกับฟ้า
หรอ
ใช่
อ๋อแล้ว
มาจัดการพวกนี้ให้หน่อยนะคะ
อะไรนะคะ
จัดการพวกนี้
จัดการให้แม่จัดการพรุ่งนี้เหรอคะ
ใช่
อืมแล้วแล้วแล้วหนูตอบฟ้าไปว่าไง
ฟ้าไป
พอฟ้าไล่แล้วอะพอฟ้าไล่แล้วหนูพูดว่าไง ต่อไปอะไร
มาเลยฟ้า
อืม อ๋อฟ้าไล่ไปเลยไปเลยแล้วนับตังบอกว่าต่อไปนี้จะไม่อะไรนะที่นับที่เยน้อยเล่าให้ฟังอ่ะ ต่อไปนี้จะไม่มาอะไรนะ
ตอนนี้จะไม่มาแล้วฟ้าเต้น
อ๋อ อ๋อหนู
ที่มุก
ขี้มกด้วยเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปจัดการให้นะคะให้แม่จัดการแบบไหนคะ
ค่ะ นี่แหละเนี่ย
ให้ตีเหรอคะ
ให้ตีฟ้าด้วย
อืมแล้วฟ้าบอกว่าถ้าไม่มัดผมจะเป็นอะไร
เป็นผู้ยอด
เป็นผู้ชายแต่หนูก็ทนเจ็บเพราะหนูกลัวหนูเป็นผู้ชายใช่ไหมเมื่อกี้ที่หนูบอกแม่ไม่ให้แม่แกะแต่หนูก็เจ็บ
เป็นผู้ยอด ใช่ หนูก็เจ็บ
เพราะหนูไม่อยากเป็นผู้ชาย
หนูอยากเป็นผู้ชาย
โอ้โหทำไมฟ้าสอนหนูแบบนี้อ่ะหนูเป็นผู้หญิง ใช่ไหมคะ
หนูเป็นผู้หญิง
สวยด้วย
สวยด้วย
อืม
แต่ผมยาวๆ
จากผมยาวๆ มีหน้าม้า
ไม่ต้องมอง
ไหนดูหน้าม้าหนูหน่อยสิ ไหน โอ้โห เหมือนใครอ่ะ
วันวันพี่ค่ะ
เหมือนพี่พาวอยากมีหน้าม้าเหมือนพี่พาวเหรอคะ รออีกสามปีได้ไหมคะ อืม รอไปก่อนนะ ถ้าไม่ขึ้นทำไง
ถ้าไม่คุณทำไง
อืม ถ้าผมไม่มีหน้าม้า ถ้าหนูไม่มีหน้าม้าหนูจะทำยังไงอ่ะ
หนูต้องอวด
ไม่ใช่ ถ้าไม่มี พูดถึงถ้าเกิดผมไม่ขึ้นอ่ะ
ฮะ แม่หนูเป็นแผล
อืมอืมอืมโอเค เดี๋ยวแม่พาไปหาหมอ
หมด หมดก็เสร็จจะก็ให้เหรอเหรอคะ
อ่า เดี๋ยวหมอติดสติกเกอร์ให้นะคะ
สติ๊กเกอร์เอลซ่าเหรอ
ค่ะแต่นี่ดึกแล้วหนูจะกินขนมอีกเหรอคะ
กินขนมเยลลี่
อืม แล้วใครพาหนูไปซื้อคะเนี่ย
กินได้กับฟ้าแต่ ค่ะ
อ้าว แล้วเขาพาไปซื้อขนมยังจะให้แม่ไปจัดการเขาอีกเหรอ เขาทำผิดเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เขาก็เขาออกไปเลยเราไปยุ่งกันแล้วกันเลยค่ะ
อ๋ออืม
แล้วแล้วก็ไปชวนไปค่ะ
อะไรนะ
แล้วแล้วก็ไปชวนไป
อ๋อ ไล่แล้วก็มาชวนไป นิสัยไม่ดีใช่ไหม
ใช่
ทำมาไล่แล้วก็มาชวนไปเซเว่น
อืม ไม่ใช่ไม่ดีมากเลย
อืม โอเค โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จัดการให้นะแม่สัญญาโอเค